Artlist.io.
บทที่ 12 วันนั้นคนทั้งสามได้สนทนากันอย่างเพลิดเพลิน ถูกอัธยาศัย ซึ่งเป็นที่แน่ใจได้ว่ามิตรภาพของอรินกับวาลิกาจะต้องเจริญงอกงามยิ่งยิ่งขึ้นไปเป็นลำดับ เพราะถึงเขาและเธอเพิ่งรู้จักกันเป็นครั้งแรก ก็ได้สนทนากันอย่างสนิทสนมเป็นกันเอง และดูเหมือนวันนั้นจะเป็นวันที่อรินสนทนาอยู่ที่วัชรเวทนานเป็นพิเศษ พร้อมทั้งรับคำเชื้อเชิญของภาดาเมื่อได้เวลารับประทานอาหารค่ำ และเมื่อเขาลากลับไปแล้ว อรินก็ได้ถูกวาลิกากล่าวขวัญถึงกับภาดา ขณะที่เธออยู่กับเขาตามลำพังที่ลานเฉลียงหินอ่อนข้างตึกว่า คุณอรินคุยสนุกนะคะ น้องทรายชอบฟังเธอคุย อรินเขาช่างคุยแต่ไหนแต่ไรมาแล้ว ภาดาพูดถึงสหายของเขาด้วยใบหน้ายิ้มละไม แถมคุยเรื่องตลกเสียด้วยสิคะ เมื่อกี้น้องทรายเผลอหัวเราะเสียงดังไปนิดนึง จนคุณป้าหญิงท่านคอนเอา หากพี่แจ่มอยู่ใกล้ๆ น้องทรายคงถูกจิกแล้วล่ะค่ะ ที่หัวเราะเสียงดัง วาลิกาพูดพร้อมกับหัวเราะน้อยๆ อย่างเห็นเป็นเรื่องขบขันมากกว่าอื่น แต่ภาดาไม่ได้รู้สึกเช่นนั้น คำพูดของวาลิกาที่เกี่ยวกับคุณหญิงมารดาของเขา ได้ทำให้เขาบังเกิดความอึดอัดและละอายใจ ทั้งนี้ก็เพราะเขาเกรงเหลือเกินว่าวาลิกาจะแลเห็นกิริยาที่แอบค้นควักเธออยู่ตลอดเวลาของคุณหญิง ขณะที่ท่านมาร่วมวงสนทนาด้วย แม้เด็กสาวที่ได้ชื่อว่าเป็นสะใภ้จะไม่ได้หัวเราะเสียงดัง ไม่ได้ทำสิ่งใดผิด คุณอรินเป็นเพื่อนกับคุณชายมานานแล้วหรือคะ เด็กสาวถามถึงอรินขึ้นอีก เมื่อเห็นภาดาเงียบไป นานแล้ว พี่กับอรินเคยเรียนหนังสือด้วยกันมาตั้งแต่เด็กๆ ภาดาตอบ คุณอรินหน้าตาสวยราวกับผู้หญิงนะคะ หากเธอเป็นผู้หญิง น้องทรายคงอิจฉาแย่ หน้าของเธอขาวสวยกว่าหน้าของน้องทรายอีกค่ะ วาลิกาพูดพร้อมกับพินิจดูใบหน้าสีคล้ำเข้มคมสันของภาดา พลางนึกเปรียบเทียบใบหน้าสวยขาวสะอาดของอริน ซึ่งดูเหมือนนายอภิรักษ์ภูบาลจะอ่านความคิดของเธอออก เขาจึงหัวเราะขึ้นเบาๆอย่างขบขัน พลางถามว่า ว่ายังไง หน้าตาของพี่ชายของน้องทรายสวยสู้นายอรินเขาได้ไหม ในเมื่อมันไม่ขาวเกลี้ยงเกลาเพราะรกรุงรังไปด้วยหนวดเครา ถึงจะมีหนวดเคราคุณชายก็โกนเรียบร้อยแล้วนี่คะ ไม่ได้ปล่อยให้รกรุงรังสักนิด วาลิกาพูดตามประสา ซึ่งหลังจากที่ได้พินิจดูใบหน้าเข้มคมสันของพาดาอย่างเปิดเผย พาดาจึงหัวเราะชอบใจเสียงดังกังวานเมื่อเย้าถามเธอว่า หมายความว่าพี่ชายของน้องทรายสวยกับเขาเหมือนกันใช่ไหม คุณชายไม่สวยหรอกค่ะ เด็กสาวพูดอย่างตรีตอง อ้าว แล้วกัน พาดาอุทานยิ้มยิ้ม วาลิกาจึงตอบอย่างน่ารักน่ารัก พร้อมกับรีบอธิบายว่า น้องทรายหมายความว่าคุณชายไม่สวยค่ะ แต่อะไรเนาะ น้องทรายพูดไม่ถูกค่ะ น้องทรายทราบแต่คุณชายเป็นพี่ชายที่น้องทรายภูมิใจค่ะ ขอบใจ น้องทรายก็เป็นน้องสาวที่พี่ภูมิใจเช่นกัน ภูมิใจที่มีน้องสาวเป็นง่อยเหรอคะ เด็กสาวหัวเราะเสียงปราเล็กน้อย เมื่อถาม ประกายตาจากดวงตาคู่สวยมองไปนิดหนึ่ง พาดาแลเห็นเช่นนั้น เขาจึงเอื้อมมือออกไปจับมือเล็กๆ อิ่มอูมของเธอมาบีบเบาๆ อย่างปลอบใจ ทำไมน้องทรายชอบว่าตัวเองอย่างนั้น พี่ไม่อยากให้น้องทรายเก็บเอามาคิด ในเมื่อหมอสุเมธเขาก็ได้รับรองแล้วไม่ใช่หรือ ว่าน้องทรายอาจหายและเดินได้ ค่ะ ลูกสาวของนายวินรับคำสั้นๆ แล้วก็เงยหน้าขึ้นสบตาพาดา และพูดต่อไปว่า หากน้องทรายหายแล้วและเดินได้ น้องทรายคงไม่สร้างภาระให้คุณชายอีกต่อไป ภาระอะไร พาดาถาม หลายอย่างค่ะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือการต้องอุ้มน้องทรายขึ้นลงบนตึกทุกวัน เด็กสาวตอบโดยเบือนหน้าไปอีกทางหนึ่ง นั่นมันไม่ใช่ภาระหนักหนาอะไร ค่ะ มันไม่ใช่ภาระหนักหนาอะไร แต่มันก็เป็นภาระที่น่าเบื่อหน่าย เธอแย้งเสียงแผ่วเบา ไม่เอา เลิกพูดเรื่องนี้กันได้แล้ว ชายหนุ่มตัดบทด้วยเสียงอ่อนโยน น้อง น้องทราย เด็กสาวเตรียมดื้อดึง พาดาจึงขัดขึ้นด้วยเสียงขรึมๆว่า พี่เกลียดเด็กดื้อ แน่ละค่ะ ไม่ต้องบอกหรอก น้องทรายทราบดี ฮึน้องทรายเองก็ไม่ได้รักคุณชายสักนิดเดียว วาลิกาโต้ตอบสามีในนามของเธออยู่ในใจ โดยไม่ปริปากพูดว่ากระไร กิริยาอันเงียบสงบของเธอนี้ทำให้พาดามองดูเธออย่างเอ็นดู พลางถามว่า น้องทรายจะเข้าไปข้างในหรือยัง ป่านนี้หนังที่น้องทรายชอบคงฉายแล้ว ชายหนุ่มหมายถึงภาพยนตร์โทรทัศน์ เข้าไปก็ได้ค่ะ เด็กสาวตอบพร้อมกับเตรียมช่วยตัวเองด้วยการหมุนล้อเก้าอี้ให้เคลื่อนไปจากที่นั้น แต่ก็ถูกพาดายึดไว้ พร้อมกับพูดว่า พี่จะช่วยเข็นไปให้ ขอบคุณค่ะ น้องทรายไปได้ อวดเก่ง เขาว่าขณะที่ยึดเก้าอี้นั้นไว้แน่นไม่ยอมปล่อย น้องทรายไม่ได้อวดเก่งค่ะ น้องทรายต้องการช่วยตัวเอง เพื่อจะได้รบกวนคนอื่นน้อยลง วาลิกาเถียง แต่พี่ไม่ได้เป็นคนอื่น ในความสัมพันธ์ พี่เป็นพี่ชายของเธอ และในกฎหมาย พี่เป็นสามี นายอภิรักษ์ภูบาเน้นเสียงในตอนท้าย อารมณ์ของเขาหงุดหงิดขึ้นมาเล็กน้อย เมื่อถูกวาลิกาปฏิเสธความหวังดี ส่วนลูกสาวนายวินนั้น พอได้ยินคำเอ่ยอ้างของพาดา ใบหน้าของเธอก็ร้อนผาบเผาและเป็นสีชมพูจัด เพราะความอายและความโกรธปนกัน คนอื่นนี่ น้องทรายหมายถึงทุกคนที่ไม่ใช่ตัวน้องทรายค่ะ อ้อ พี่แจ่มมาพอดี ให้พี่แจ่มเข็นก็ได้ค่ะ วาลิกาพยายามบ่ายเบี่ยงจากการช่วยเหลือของพาดา เสียงแจ่มใสของเธอเมื่อยามที่แลเห็นพี่เลี้ยงสาว ทำให้อารมณ์ของพาดาหงุดหงิดขุ่นมัวยิ่งขึ้น พร้อมทั้งปรารถนาที่จะเอาชนะภรรยาในนามของเขาขึ้นมาอย่างรุนแรง โดยไร้เหตุผล ด้วยเหตุนี้เขาจึงพูดห้วนๆว่า ดีเหมือนกันให้แจ่มเข็นเก้าอี้ไปเก็บ ส่วนน้องทรายพี่จะอุ้มไป น้องทรายยังไม่ง่วงนี่คะ เพิ่ง3 ทุ่มเท่านั้นเอง เด็กสาวรีบเงยหน้าขึ้นบอกเขา ด้วยคิดว่าพาดาเตรียมจะอุ้มเธอขึ้นไปยังห้องสีชมพู พี่จะอุ้มน้องทรายไปที่ห้องนั่งเล่น เพื่อจะได้ดูโทรทัศน์ เขาบอกให้เธอเข้าใจ พร้อมกับก้มลงช้อนร่างน้อยไว้ในวงแขน วาลิกาจึงบอกเขาว่า คุณชายเข็นเก้าอี้ไปดีกว่าค่ะ ดีกว่าอุ้มน้องทราย ก็ไหนว่าจะให้แจ่มเข็นไปไงล่ะ เขาโต้แย้งโดยไม่ยอมฟังเสียงเธอ นอกจากอุ้มร่างของเธอขึ้นสูงพร้อมกับสั่งแจ่มว่า แจ่มช่วยเข็นเก้าอี้ไปเก็บด้วย ค่ะ แจ่มรับคำแล้วก็ลอบยิ้มขบขัน คุณน้องทรายของหล่อน เมื่อแลเห็นเธอแอบค้อนพาดาวงใหญ่ พร้อมกันก็คาดคะเนอยู่ในใจว่า คุณน้องทรายถ้าจะดื้ออะไรกับคุณชาย เธอจึงแกล้งให้ไปนอนเสียแต่หัวค่ำ แจ่มคิดว่าพาดาจะพาวาลิกาขึ้นไปส่งที่ห้องสีชมพู ดังเช่นเคย เหมือนกับที่วาลิกาคิดในครั้งแรก เพราะเมื่อวาลิกามีเก้าอี้เข็นแล้ว เขาก็ชั่วแต่ช่วยเธออุ้มลง เขาก็ชั่วแต่ช่วยอุ้มเธอขึ้นลงตึกชั้นบนเท่านั้น ใบหน้าที่กำลังยิ้มแย้มกับน้องชาย ของคุณหญิงอัมพรเปลี่ยนเป็นบึ้งตึงขึ้นมาทันทีเมื่อแลเห็นบุตรชายของท่านอุ้มสะใภ้จำเป็นเข้ามาในห้องนั้นพร้อมกับพาเธอวางไว้บนเก้าอี้ตัวที่อยู่เบื้องหน้าโทรทัศน์อย่างทนุถนอมแล้วเขาจึงได้เดินเข้ามาร่วมวงสนทนากับท่านและน้าชายซึ่งนั่งอยู่มุมขวาสุดของห้อง เก้าอี้เข็นของแม่น้องทรายหายไปเสียไหนละจ๊ะคุณชายจึงต้องอุ้มชูกันเข้ามา คุณหญิงอัมพรตั้งปัญหาถามเสียงขุ่นตั้งแต่คุณชายของท่านยังไม่ได้ทรุดตัวลงนั่ง ผมขี้เกียจเข็นก็เลยอุ้มมาแทน ภาดาอ้อมแอมตอบเพราะเขาเองก็ยังงงงันต่อการกระทำของตนเองเช่นกัน เมื่อไม่เข้าใจว่าเหตุใดเขาจึงต้องการเอาชนะวาริกาด้วยการขัดขืนอุ้มเธอ จริงสิจ๊ะเพราะอุ้มมันสบายกว่าเข็น คุณหญิงกระแทกเสียงประชดประชัน นายอภิรักษ์ภูบาลจึงมองดูท่านอย่างขอร้องเพราะเกรงว่าวาริกาจะได้ยินคำพูดของท่านเข้า คุณแม่พูดเบาๆก็ได้ครับน้องทรายแกอยู่ในห้องนี้ด้วย อยู่ก็ช่างประไรพูดแค่นี้มันเสียหายตรงไหนถึงจะง่อยเปลี้ยเสียขาก็มีผัวคอยอุ้มชูอยู่ไม่วางจะเอายังไงอีกละจ๊ะ ท่านคงพูดต่อไปด้วยเสียงที่ไม่สู้เบานักทั้งตวัดตาค้อนไปทางวาริกา ใบหน้าคมเข้มของภาดาอภิรักษ์ภูบาลเป็นสีเข้มเมื่อได้ยินคำพูดประโยคนี้ของผู้ให้กำเนิดพร้อมกันเขาก็เหลือบมองไปยังร่างที่นั่งดูโทรทัศน์อยู่เบื้องหน้าของวาริกาอย่างหวั่นเกรงว่าเธอจะได้ยินถ้อยคำของคุณหญิงมารดา คุณอรินถ้าจะไปเชียงใหม่มาจึงมีแหนมมาฝาก คุณอำนาจถามหลานชายของเขาขัดขึ้นเสียด้วยเรื่องใหม่ ด้วยเขาเองไม่ต้องการที่จะให้คุณหญิงอัมพรพูดอะไรเกี่ยวกับวาริกาอีกเพราะหากเด็กสาวผู้นั้นได้ยินเข้ามันก็จะมีแต่ไปสร้างความสะเทือนใจให้เธอ ครับภาดารีบตอบอย่างโล่งอกที่น้าชายของเขาพาออกนอกทางมาได้แต่เขาก็โล่งไปได้ไม่นานเพราะคุณหญิงก็ได้มีเรื่องแคะได้ วาริกาเกี่ยวกับอรินอยู่เช่นกัน อ้อพูดถึงอรินหากแกมาที่นี่บ่อยๆแล้วก็คุณชายเตือนแม่น้องสายไว้หน่อยนะจ๊ะดีชั่วยังไงก็ขึ้นชื่อว่าเป็นเมียของคุณชาย ยังไงยังไง ก็ให้เขาช่วยรักษาหน้าไว้บ้างจนกว่าจะหย่ากันอย่าให้กรีดกราดจนน่าเกลียดเวลาได้ออกไปต้อนรับแขกที่เป็นผู้ชายพายเรือ โธ่คุณแม่ ชายหนุ่มครางออกมาอย่างอ่อนใจที่คุณหญิงมารดาของเขาไม่ยอมลดเสียงให้เบาลง เมื่อพูดราวกับท่านจงใจจะให้วลิกาได้ยินฉะนั้น คุณอำนาจเองก็มองดูพี่สาวของเขาด้วยความรู้สึกที่ไม่แตกต่างไปกว่ากัน ด้วยความรู้สึกที่ไม่แตกต่างไปกว่าหลานชายเท่าใดนัก และก่อนที่ใครจะพูดอะไรต่อไป คุณหญิงก็ผุดลุกขึ้นยืน พร้อมกับพูดกับบุตรชายของท่านว่า ประเดี๋ยวคุณชายไปที่ห้องของแม่หน่อย แม่มีเรื่องอะไรจะพูดด้วย ครับ ภาดารับคำ และพอคุณหญิงมารดาออกไปจากห้องนั้นแล้ว เขาก็แอบส่ายหน้ากับน้าชาย และถอนใจออกมาเบาๆ คุณแม่ของคุณชายยิ่งแก่ตัวอาการก็ยิ่งหนักขึ้นเกี่ยวกับเรื่องแยกชั้นวรรณะไพร่ผู้ดี สุภาพบุรุษสูงอายุพูดเสียงแผ่วให้ได้ยินกันเฉพาะสองคน ผมไม่เข้าใจว่าทำไมคุณแม่จึงเกลียดน้องทรายเสียนัก ทั้งๆที่เธอเป็นเด็กที่น่าสงสาร ภาดาลดเสียงให้เบาแผ่ว ยิ่งขึ้นเมื่อออกชื่อวาลิกา และการกล่าวออกมาตามความรู้สึกของเขาที่ว่าเธอเป็นเด็กที่น่ารักน่าสงสารนั้น เป็นเหตุให้เขาถูกคุณอำนาจลอบมองดูอย่างเพ่งพินิจพร้อมกับแอบคิดว่า สิ่งที่น้าคิดเอาไว้เห็นจะไม่ผิดวันหนึ่งหรอกคุณชายของน้าจะต้องรู้ว่าเพชรนั้นถึงจะร้าวก็ยังคงเป็นเพชรและล้ำค่ากว่าพลอย แต่กว่าคุณชายของน้าจะรู้ทุกอย่าง มันอาจจะสายเกินไปเสียแล้วก็ได้ ข้อสำคัญ ภาดาอภิรักษ์ภูบาลคงจะยอมเสียหัวใจมากกว่าเสียคำพูด นายคิดว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนื่องมาแต่ท่านเกลียดคุณวิน น้องทรายแกเลยพลอยรับบาปไปด้วย คุณอำนาจพูด ขณะที่สองน้าหลานสนทนากันเบาๆนี้ วลิกาก็ได้หันหน้ามามอง ภาดาจึงรีบลุกขึ้นเดินไปหาเด็กสาว พร้อมกับถามว่า น้องทรายต้องการอะไรหรือ วลิกาก้มหน้าลงต่ำเล็กน้อย เพื่อซ่อนความรู้สึกบางอย่าง เมื่อตอบเขาด้วยเสียงแผ่วๆว่า น้องทรายอยากกลับห้องค่ะ ง่วงแล้วหรือ เขาถามอย่างปราณี ค่ะ เด็กสาวรับคำ ภาดาจึงลงอุ้มเธอไว้ในวงแขน และเดินเข้าไปหาน้าชายของเขา น้องทรายง่วงแล้วหรือ คุณอำนาจถามอย่างเอ็นดู ค่ะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะอานาถ เด็กสาวตอบรับและกล่าวคำอำลาอย่างอ่อนหวาน นายพิพัฒน์ไพศาลจึงเอื้อมมือออกไปตบศีรษะเธอเบาๆเมื่อกล่าวตอบ จ้ะ ราตรีสวัสดิ์น้องทรายของอา พอแลเห็นภาดาอุ้มนายสาวของหล่อนเข้ามาในห้อง แจ่มก็ทะเลถลายเลี่ยงออกไปยืนหน้าห้องเสียดังเช่นทุกครั้ง แม้จะรู้ว่าวาลิกาไม่พอใจ นายอภิรักษ์ภูบาลหนุ่มวางภรรยาในนามของเขาลงบนเก้าอี้ตัวเล็กซึ่งอยู่หน้าเตียงนอนพร้อมกับร้องบอกแจ่มว่า เดี๋ยวแจ่มจัดที่นอนให้คุณน้องทรายให้เรียบร้อยด้วยนะเธอง่วงแล้ว น้องทรายขอบคุณค่ะ เด็กสาวกล่าวขอบคุณเมื่อเห็นภาดาเตรียมพร้อมที่จะออกไปจากห้องนั้น ขอบคุณพี่เท่านั้นเองหรือ น้องทรายเองยังไม่ได้ลาตรีสวัสดิ์พี่เลย ชายหนุ่มทวงยิ้มยิ้ม ราตรีสวัสดิ์ค่ะ วาลิกากล่าวเบาๆ มีอะไรบางอย่างในน้ำเสียงนั้นทำให้ภาดารู้สึกสะดุดหู ดังนั้นเขาจึงเอื้อมมือออกไปจับปลายคางสวยของเด็กสาวให้เงยใบหน้าขึ้น ครั้นพอเห็นใบหน้างดงามน่ารักนั้นเต็มตาคิ้วเข้มทั้งคู่ของภาดาก็ขมวดเข้าหากันพร้อมกับถามเธออย่างสงสัยว่า น้องทรายเป็นอะไรไป วาลิกาหลบตาต่ำพร้อมกับปฏิเสธว่า เปล่าค่ะน้องทรายไม่ได้เป็นอะไร พี่ไม่อยากเชื่อ ชายหนุ่มพูดอย่างคลางแคลงใจทั้งนี้ก็เพราะเขาสังเกตเห็นความผิดปกติจากดวงตาทั้งคู่ของวาลิกาเขาอยากจะคิดว่าประกายวาววามจากหยาดน้ำในดวงตาคู่นั้นเกิดจากหยาดน้ำตา น้องทรายง่วงนอนค่ะ เธอไล่เขาทางอ้อมซึ่งภาดาก็ดูเหมือนจะรู้ดีว่าถูกไล่แต่เขาไม่ถือสาเด็กสาวดังนั้นเขาจึงบีบปลายคางของเธอเบาๆพร้อมกับพูดว่า งั้นพี่ขอลาตรีสวัสดิ์น้องทรายก่อน กล่าวจบภาดาก็จรดจมูกโด่งงาม ลงบนหน้าผากนูนนวลของวาลิกาแทนการจรดลงบนศีรษะที่ปกคลุมด้วยผมสลวยดังเช่นเคย และก่อนที่จะออกไปจากห้องนั้นเขาได้บอกเธอด้วยเสียงกังวานอ่อนโยนว่า ขอให้น้องทรายของพี่จงฝันดี เมื่อร่างของภาดาพ้นออกไปจากห้องแล้วหยาดน้ำใสๆที่วาลิกาพยายามสะกดกลั้นไว้ไม่ให้พ้นขอบตาก็หยดย้อยลงทันทีเมื่อเธอได้หวนคิดถึงคำพูดของคุณหญิงอภิรักษ์ภูบาลซึ่งเธอแอบได้ยินมาโดยตลอด น้องทรายไม่เข้าใจเลยว่าทำไมคุณป้าหญิงจึงจงเกลียดจงชังน้องทรายเสียนักหนาเพราะเหตุนี้กระมังพ่อจึงสั่งให้น้องทรายอยู่ในวัชรเวทด้วยความเข้มแข็งอดทน เพราะเหตุนี้หรือพ่อขา เด็กสาวคร่ำครวญอยู่ในใจปล่อยให้หยาดน้ำตาไหลริน คุณน้องทราย เอ๊ะ คุณน้องทรายของพี่แจ่ม ร้องไห้เหรอคะนั่น แจ่มปราดเข้ามาคุกเข่าถามคุณน้องทรายของหล่อนอย่างตกอกตกใจ วริการีบยกมือขึ้นปาดน้ำตาแล้วก็ฝืนยิ้มให้พี่เลี้ยงของเธออย่างอ่อนหวานเมื่อปฏิเสธว่า เปล่าจ้ะน้องทรายไม่ได้ร้องไห้ แต่พี่แจ่มเห็นคุณน้องทรายเพิ่งเช็ดน้ำตาไปหยกๆนี่คะ แจ่มเถียง น้ำตาไหลเพราะผงมันเข้าตาน้องทรายต่างหาก เด็กสาวแก้ตัวแต่นางสาวแจ่มไม่ยอมเชื่อ เดี๋ยวนี้คุณน้องทรายไม่รักพี่แจ่มแล้วเหรอคะจึงปิดบังไม่ยอมบอกความจริง ผู้เกิดก่อนตัดพ้อ วาลิกาจึงโอบกอดพี่แจ่มของเธอไว้พลางฉอล้อน่ารักว่า ใครบอกว่าน้องทรายไม่รักพี่แจ่มหากไม่รักพี่แจ่มของน้องทรายแล้วน้องทรายจะไปรักใคร อุ๊ยอย่ามาทำปากหวานกับพี่แจ่มเลยค่ะไม่อยากฟัง แจ่มทำเสียงขึงขังทั้งที่ใจอ่อนไปแล้วกว่าครึ่ง น้องทรายไม่ได้ปากหวานน้องทรายรักพี่แจ่มจริงๆนอกจากพ่อแล้วน้องทรายก็รักเพียงพี่แจ่มกับสีเงินเท่านั้น เด็กสาวยืนยันเสียงหนักแน่น ถ้ารักพี่แจ่มจริงคุณน้องทรายก็ต้องบอกพี่แจ่มสิคะว่าคุณน้องทรายร้องไห้ทำไม หรือว่าเมื่อกี้คุณชายรังแกอะไรคุณน้องทรายของพี่แจ่ม ประโยคท้ายแจ่มกระซิบถามวาลิกาด้วยเสียงแผ่วเบา อันเป็นเหตุให้ใบหน้าอันงดงามน่ารักของเด็กสาวแดงระเรื่อด้วยความเอียงอาย เปล่าคุณชายไม่ได้รังแกอะไรน้องทรายสักนิด วาลิกาปฏิเสธ จริงเหรอคะพี่แจ่มเห็น แจ่มยิ้มเย้าในสาวน้อยๆของหล่อน วาลิกาจึงคอนให้พร้อมกับหยิกต้นแขนอวบของแจ่มจนหล่อนต้องอุทานออกมาด้วยความเจ็บ คุณชายจูบหน้าผากของน้องทราย ไม่เห็นแปลกอะไรนี่พ่อยังเคยจูบน้องทรายบ่อยๆ เธอเชิดหน้าพูดและก่อนที่แจ่มจะพูดว่าอะไรเธอก็ตัดบทว่า พี่แจ่มขาช่วยแปรงผมให้น้องทรายหน่อยเดี๋ยวน้องทรายจะนอนแล้วจ้า คืนนั้นวาลิกาบ่ายเบี่ยงไม่ยอมบอกแจ่มจนแล้วจนเล่าว่าเธอร้องไห้เพราะเหตุใด ทั้งนี้ก็เพราะเธอไม่ต้องการให้แจ่มพลอยไม่สบายใจไปกับเธอด้วยนั่นเอง ส่วนภาดานั้นพอออกจากห้องของวาลิกาเขาก็ตรงไปพบคุณหญิงมารดาตามที่ท่านสั่ง พอท่านแลเห็นเขาเข้าท่านก็ทักทายด้วยประโยคที่ทำให้เขาสะอึกว่า นี่คงเสร็จธุระกับเมียแล้วกำมังจ๊ะถึงมาพบแม่ได้หากแม่น้องสายนั้นยังไม่นอนคุณชายก็เห็นจะยังไม่มา ภาดารอบถอนใจออกมาเบาๆแล้วก็พูดว่า ผมนึกว่าคุณแม่ไม่มีเรื่องสลักสำคัญอะไร ผมนึกว่าคุณแม่ไม่มีเรื่องสลักสำคัญอะไร ผมจึงไม่ได้รีบมา น้องทรายเธอง่วง ผมก็เลยพาเธอไปนอนเสียก่อน ธุระของแม่ เอะอะ คุณชายก็เตรียมคิดว่าไม่สำคัญเสียแล้ว ตอนนี้คงไม่มีใครสำคัญเท่านางเด็กง่อยบ้านนอก ลูกสาวของเจ้านายวิน แม้แต่หนูโฉม คุณหญิงกระแทกเสียงประชดประชันเอากับบุตรชาย ด้วยนึกขวางคำพูดของเขาที่บ่งบอกว่าห่วงใยวาลิกา คุณแม่มีธุระอะไรกับผมเหรอครับ ภาดาถามขัดขึ้นอย่างแสนรำคาญ เมื่อตอนค่ำหนูโฉมโทรศัพท์มา เมื่อเย็นงานเลิกแล้ว คุณชายไม่ได้แวะไปหาแกใช่ไหม ท่านตอบพร้อมกับย้อนถาม ใช่ครับ ผมตั้งใจว่ากลับมาอาบน้ำอาบท่าแล้วจะไป บังเอิญอรินมาเสียก่อน นั่นสิจ๊ะ หนูโฉมถึงโทรมาถามอย่างน้อยอกน้อยใจใหญ่โต แม่เลยต้องปลอบโยนไปว่าคุณอรินมาหาและเพิ่งกลับไป ประเดี๋ยวพอคุณอรินกลับไปแล้ว คุณชายก็คงจะไปหาแก คำพูดตอนท้ายของคุณหญิงมารดาทำให้ภาดาเหลือบตามองดูนาฬิกาเรือนเล็กที่ตั้งอยู่บนโต๊ะ ซึ่งคุณหญิงอัมพรได้มองตามสายตาเขาพร้อมกับพูดว่า ยังไม่4 ทุ่ม ป่านนี้หนูโฉมแกคงคอยคุณชาย เฮ้อ นึกถึงแกแล้ว แม่ก็เอ็นดูแกไม่หาย ความรักคุณชายแท้ๆ แกจึงยอมทนทุกอย่าง จากเมียหลวงต้องกลับมาเป็นเมียน้อย ผัวจะไปค้างอ้างแรมด้วยก็ไม่ได้ ท่านลอบค้อนบุตรชายสุดสวาทเมื่อพูดในตอนท้ายเป็นเชิงว่าเขาหลงรักวาลิกา ภาดาจึงแอบคิดอย่างขุ่นใจว่า คุณแม่นี่ชอบกล ทั้งที่ท่านรู้ว่าน้องทรายแต่งงานกับเราแต่เพียงในนาม ท่านก็ยังพูดเป็นเชิงว่าเราหลงรักน้องทรายจนลืมโฉมพิไล และต่อจากนั้นเขาก็ยุติการเตรียมวกเข้าไปหา เอาใหม่นะ และต่อจากนั้นเขาก็ยุติการเตรียมวกเข้าไปหาวาลิกาของคุณหญิงผู้เป็นมารดาเสียด้วยการเอ่ยขอตัวไปหาโฉมพิไล ซึ่งคุณหญิงได้ยิ้มย่องสนับสนุนทันที จบบทที่ 12
Artlist.io.